สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Reporter นะครับผมรีซอร์นะครับผม ในวันนี้เราย้อนกันไปในปีพศ 4328 นะครับด้านหลังของเรานี้ ก็จะเป็นยุคไดโนเสาร์นะครับมีสัตว์โลกล้านปีเดินกันให้วุ่นวายในด้านหลังนะครับ แล้วก็เกมในวันนี้เช่นกันครับ ย้อนไปนะฮะปี 2010 เป็นเกมระหว่างแมนยูครับทีมรักของผมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับคู่ปรับเก่านะครับ ไปกันที่สนาม โอลด์แทรฟฟอร์ดครับนะฮะเดินลงสนามไปแล้วนี่ฮาวเวิร์ดเว็บเป็นเพื่อนผมเองนะครับวีดิครับเป็นกัปตันทีมนะฮะเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับพ่อผมนะครับ แล้วพินฟันเตอร์ซาพอสโครูนี่นะครับและกิกโยนมุมเข้ามาลูกนี้บอกเรียบร้อยเป็นเบอร์บาตอฟครับผม เป็นคนที่โหม่งดีมากเนื่องจากว่าไม่มีผมด้านหน้านะครับ ผมอยู่ด้านหลังหมดเลยเวลาเข้าร้านสับผมก็สับด้านหลังนะครับนานี่ชิปมาเสาสองตรงกลางไม่เสาสองเข้าด้วยเข่าตีลังกานี่ชนเข้าไปเลย กองหลังแล้วครับกองหลังลิเวอร์พูล ลุยเลยนะฮะลุย ลุยเป็นเสื้อเป็นได้ที่ติดเสื้อเลยนะครับผมโอ้โหกาลาเกอร์เฮียจอกเลยเข้ามาสิลูกนี้ แล้ว2-0ไปแล้วครับเบอร์บาตอฟเราเข้ามาโดนเอ้ยยังไงเอ้ยไม่ฟาวฟาวนี่ไอ้จานสไลด์โดนที่ข้อเท้าเลยเป็นนี่เป็นจราดแปรเข้าไปแม่ยิงจุดโทษไอ้สัตว์ เป็น2-1แล้วครับตอนนี้ลิเวอร์พูลได้มาเอ้ยมาอีกแล้วเจอราดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเจอราด ด่ามาว่ายิงจุดโทษอย่างเดียวนะครับก็ยิงฟรีคิกมาลูกนี้โอ้โห ฉลับไม่นับเลยเว้ยเฮียแล้วเรา ชี้ทำไมชี้ทำไมไม่ต้องชี้2-2ครับเจอราดยิงเข้าไปลูกนี้จูบกองแน่ๆคิดว่าพลิกสถานการณ์กลับมาชนะเหรอไม่มีทางหรอกโยนเข้ามาตรงนี้เป็นบอลต้อมโมงเช็ดอีกแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วผมข้างหน้าไม่มีมันทำให้บอลมันฉลับ แป๊บ 3-2ครับแมนยูพลิกมาแซงแล้วก็น่าจะเป็นเกมเป็นลูกสุดท้ายแล้วก็ชนะไป3-2ครับเป็นเกมที่สุดยอดมากครับเบอร์บาตอฟยิงแฮตทริกในเกมนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามกับรายการ Reporter นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับก็คือนี่ครับเสื้อ Snazzy นะครับมีช็อปอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9 ฝากไปติดตามแล้วก็ ไปซื้อกันได้นะครับผมที่เซ็นทรัลพระราม 9 ครับผมกับ Snazzy รายการ Reporter วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอก
ยังไงกัน
แฟนๆของ Lomball นะฮะตอนนี้เนี่ย Lomball ของเราเนี่ยนะ
ครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย Lomball นะฮะ Subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
Subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อว่าแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม